The Picture of Us ตอนกอลั่มผจญภัย หลังจากที่กอลั่มได้ตกยังปล่องภูเขาไฟ มันก็ได้มาโผล่ที่
พี่แจ๋ว
เฮ้ย ตัวอะไรวะ
ของรักของข้า
อะไหลล่ะ มึงเคยดูในคลิปไหม กูโดมปกรณ์ลำนะ มึงมีผมให้ใส่เดียวที่ไหนล่ะ พี่โดมตัวอะไรอ่ะ อ่ะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว อยู่กับพี่ไม่ต้องกลัว ไปซะเจ้าปีศาจ สวัสดีครับ ผมสรยุทธครับ เช้านี้ครับ ได้มีเหตุการณ์ มีคนพบตัวประหลาด เราลองไปฟังชาวบ้านที่ได้พบเห็นตัวประหลาดตัวนี้ดูกันครับ ผมเห็นมันมีต้องสี่ห้าตัวเนี่ยมันมากันเยอะ มันมีตัวพ่อ ตัวแม่ ตัวลูกด้วย น่ากลัวมากเลย คือ คือมันมี มันมี มันมีสี่มือไอ้ไม่ มันมี มันมีเจ็ดมือ เจ็ดมือ ได้ มีเจ็ดมือ มันลากไก่ไปกินสดๆเลยครับ ผมเห็นมันมีปีกด้วยนะปีกมันในโอ้มันมีผังพืชด้วยนะมันบินได้นะ เนี่ยวันก่อนเนี่ยเห็นมันโฉบควายหนูมาไปต่อหน้าต่อตาเลยเฮ้ยหนูละกลัว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจัดให้ห้าโหล
ผมจำได้แม่นเลยนะ ตัวมันเนี่ยใหญ่ใหญ่ยังกระตึกนะหนางอ่ะ หงางอ่ะหงางหนางมันยิ่งหนางมันนาวมากเลยนาวมากเลยไม่ได้โม้นะไม่ได้โม้เลยนาวมาก ผมมันยาวประบ่าไอ้พวกเนี้ยแต่ก่อนมีเยอะ เพราะว่าเนื้อมันหวาน
เขาเขาหล่อจัง มันตบเรา ข้าชอบเขา มันเป็นคนเลว ขี้โกง ขี้เก๊ก มันจะหลอกเจ้า มันจะทำร้ายเจ้า ไม่ ไม่ พี่โดไม่ ต้องใช่สิ ขี้เก๊ก มันจะหลอกเจ้า มันจะทำร้ายเจ้า
พี่โดม
คือเพื่อนข้า เพื่อนเจ้ามีที่ไหน ไม่มีใครชอบเจ้าเว้ย
ไม่ข้าไม่ฟังข้าไม่อยากฟังเจ้า ไป ไปพ้นเนี่ย
ข้า
ร่วมสนุกกับ Picture of Us ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แคนนอน ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช สแลช พิกเจอร์ออฟอัส